สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อ ไม่เห็นปลา <laughs> เอาประมาณนี้นะผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอียงคอเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเลี้ยงปลาหางนกยูงแบบมักง่ายนะครับ มักง่ายด้วยไม่ลงทุนด้วยนะครับ แต่ว่าได้ผลดีเลย เดี๋ยวปรับเป็น กล้องหลังแล้วกันนะ อ่านี่คืออ่างเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ ผมใช้แค่นี้เองผู้ชม มีขาตั้งอันนึงเนาะ ขาตั้งห่างๆอันนี้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าแถมมากับโซฟาแล้วโซฟาก็พังไปแล้วแผ่นวางตรงนี้ก็พังไปแล้วนะครับก็เอาขาตั้งมันมาว่างกระมัง สำนันละนะครับกระมังที่ใช้ก็เป็นกระมัง ที่มีในบ้านนี่แหละโอ้ย้อนแสง เป็นกระมังเล็กๆนะครับที่ เหลือรอดมาจากการเลี้ยงตั๊กแตน <laughs> มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตเลี้ยงตั๊กแตนกันมาใช่ไหมแล้วก็ ไอ้กระมังเนี้ยมันก็ เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับอย่างอื่นก็ไม่เหลือแล้วนะครับมันฮิตแป๊บๆแล้วก็หายไปเนาะตามกระแสของเกษตรบ้านเราอยู่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวผมเอา อาหารปลาคาร์ฟ ทิ้งลงไปให้ดูปลาหางนกยูงผมจะเลี้ยงด้วยอาหารปลาคาร์ฟนะครับเพราะว่าเนี่ยเนี่ย มันเม็ดใหญ่ดีเวลาทิ้งลงไปน้องก็จะไปรุมกินอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ ก็จะเพลินตาดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเศษเม็ดเล็กๆแบบนี้ที่ปลาคาร์ฟเขากินไม่หมดอ่ะก็เอามาใส่ในนี้ด้วยนะ ทิ้งไว้ในตะกร้าที่ลอยน้ำอยู่ด้วยนะครับ ที่ใช้อาหารปลาคาร์ฟนี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันโปรตีนเยอะกว่าหรืออะไรอย่างทั้งนั้นนะครับก็คือ เวลาปลาคาร์ฟเขากินเนี่ยมันก็จะกระเด็นกระดอนอยู่แล้วนะ มันก็จะมาติดที่ขอบบ่ออะไรเงี้ยกระเด็นขึ้นมาที่พื้นมั่งเงี้ยผมก็เอามาให้ ปลานกยูงกินแทนนะครับ แล้วก็เนี่ยมันสวยด้วยผู้ชมเวลามองเพลินๆเวลามันลุมกินกินเวลามันลุมกินกันมันก็จะดูเพลินตาดีนะครับ อ่ะที่ว่าลงทุนต่ำลงทุนอะไรบ้างนะครับเรามีภาชนะที่ขังน้ำได้อะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้จริงๆนะผู้ชมนะคือผมบอกผู้ชมอย่างนี้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาชนะที่สวยงามอะไรมากหรอกขนาดเขาเลี้ยงในฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะ เขาเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาพับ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 เฮ็ดให้มันขังน้ำแล้วก็เอาปลาลงไปเลี้ยงเขายังเลี้ยงได้เลยดังนั้นจะกระมงกระมังกล่องโฟมของเหลือใช้อะไรในบ้านได้หมดเลยนะครับขอให้มันขังน้ำแค่นั้นแหละพอแล้วนะ สอง ใส่พืชน้ำลงไปนะครับอย่างผมผมใช้เป็นพลูด่างนะเนี่ยมันเริ่มแตกยอดแล้วเห็นไหมก็ไม่ทำอะไรครับก็จุ่มน้ำไปแค่นั้นเองเดี๋ยวรากมันแตกของมันเองนะครับมันก็จะแตกยอดหันหน้าเข้าหาแสงแดดเพราะว่าหนุนฝั่งนู้นมันเป็นแดดตอนเช้าแดดมันออกฝั่งนู้น พลูด่างก็จะชี้ ไปตามแดดเองนะครับ สาม ตะกร้า ตะกร้าขนมจีนผู้ชม ตะกร้าข้าวปุ้นเท่านี่ เลือกแบบที่มันลอยน้ำนะครับ ก็เอามาลอยไว้เฉยๆเนี่ยปลาหางนกยูงเนี่ย เป็นปลาที่กินลูกตัวเองนะครับ อ้าวทำไมมันไม่เข้ามากินในตะกร้าล่ะแปลว่าไอ้พวกตัวเล็กมันปีกกล้าขาแข็งเลยนะผู้ชม ดังนั้นออกมาไว้ข้างนอกก็ได้ คือปลาหางนกยูงเป็นปลาที่ตัวพ่อแม่จะกินลูกตัวเองนะครับ การที่เราลอยตะกร้าไว้แบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆที่น้องตัวเล็กคลอดออกมาเนี่ยเขาคลอดออกมาเป็นตัวนะปลาหางนกยูงจะคลอดลูกมาเป็นตัวนะครับ อ่าน้องก็จะโดนไล่กินใช่ไหมตามสัญชาตญาณน้องเขาจะมาหลบเอง น้องเขาจะหลบเข้ามาตามรูเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยนะ จะหลบมาตามรูเนี่ย พอน้องเขาปีกกล้าขาแข็งพอสมควรแล้วเขารู้รู้หลบหลีกแล้ว เขาก็จะออกไปเผชิญโลกภายนอกเองนะครับถ้าเกิดมีตัวเล็กที่เขาไม่สามารถเผชิญโลกภายนอกได้เนี่ย เราก็เอาอาหารใส่ลงไปในตะกร้าด้วยก็ได้นะครับตัวเล็กก็ก็จะมาลุมกินกันข้างในแต่ตอนนี้รู้สึกจะแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ร่วมกันได้แล้วนะครับคืออย่างนี้ผู้ชมหลายๆคนสงสัยว่าเวลาเราลงปลาหางนกยูงเนี่ย เราจะต้องลงตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว ตัวผู้ต้องน้อยกว่าหรือมากกว่าผมตอบผู้ชมอย่างนี้ ถ้าผู้ชมไม่รู้อะไรเลยผู้ชมลงเท่ากันไปเลยนะครับตัวผู้เท่าไหร่ตัวเมียเท่านั้นตัวผู้ห้าตัวเมียห้าตัวผู้สี่ตัวเมียสี่ แล้วมองดูลองสังเกตดูนะครับครั้งหนึ่งผมซื้อปลาหางนกยูงมาตัวผู้มากกว่าตัวเมียแล้วตัวผู้ดุมาก ขยันไล่มาก มันทำให้ตัวเมียเขาช้ำ แล้วก็ตายดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มตัวเมียเข้าไปนะครับซื้อตัวเมียมาเพิ่มหรือเอาตัวผู้ออกไปเพื่อให้เขาสามารถผสมกันได้พอดีพอดีนะครับอย่างที่สองคือถ้าเกิดตัวเมียดุมากผมเคยเจอตัวเมียที่ดุจนไล่ตัวผู้ไม่ยอมให้ตัวผู้ผสมเลยนะครับตัวผู้ลุมแล้วก็แล้ว เราก็เลยต้องเพิ่มจำนวนตัวผู้นะครับอ่าผู้ชมดูเนี่ยที่เป็นหางแดงๆเนี่ยหางเยอะๆแดงเยอะๆเนี่ยนี่คือตัวผู้นะ มันมันไม่ซูมอ่ะ อ่ะหางทางสีสีเนี่ยคือตัวผู้นะครับส่วนที่ตัวใหญ่กว่าก็คือตัวเมีย ถ้าตัวเมียดุมาก ต้องเพิ่มจำนวนตัวผู้นะครับไม่เช่นนั้นคุณจะไม่ได้ลูกปลาเพราะว่าตัวผู้ผสมตัวเมียไม่ได้นะดังนั้นไม่มีเกณฑ์ตายตัวว่าจะต้องตัวเมียมากกว่าหรือตัวผู้มากกว่าผู้ชมต้องวิเคราะห์เอาที่หน้างานเลยนะอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆคือผมจะเอาพืชน้ำอะไร ใส่ลงไปดีครับพืชที่ผมแนะนำนะ จะมีพลูด่างนะครับหนึ่งพลูด่างสองฟิโลเดนหรือกวักมรกตนะครับหรือมรกตหยกอันนี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับตัวนี้แนะนำมากๆเพราะว่า มันแช่น้ำได้และอาศัยอยู่บนบกได้ ไต่ไม้ได้ไต่ปูนได้เป็นพืชที่โคตรทนแล้วก็ตัวเนี้ย เป็นพืชฟอกอากาศด้วยนะครับ การที่ปลูกไว้ในบ้านเยอะๆนะมุมนั้นผมก็ปลูกไว้นะครับ การที่ปลูกในบ้านเยอะๆเนี่ยช่วยฟอกอากาศทำให้อากาศที่บ้านคุณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ เอามาจุ่มน้ำได้เลยนะพืชลอยน้ำอื่นเช่นจอกอย่างเงี้ย จอกความจริงมันก็ก็ได้นะ แต่ว่ามันบางคนไปสัมผัสแล้วมันคันมันแพ้นะครับสลายหางกระรอกเนี่ยก็โดนปลาลุยเยอะๆก็ก็ขาดก็ไม่สวยนะครับพลูด่างก็ดูเป็นอะไรที่ มีลวดลายที่สวยงามดี อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ การเลี้ยงแบบนี้ข้อดีคือมันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะครับ มีภาชนะขังน้ำมีที่หลบให้เขา มีพืชให้เขาเขาอยู่ได้แล้วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ อ่าผู้ชมเห็นไหม มันจะมีอ้าว ไอตัวเล็กมันลงไปทำอะไรตรงนั้น มันจะมีเศษขี้ปลาครับ มีเศษขี้ปลาอยู่ที่ก้นบ่อ ตัวนี้เราต้องหมั่นมาดูดออกนะครับ มาดูดออก ใช้แค่สายยางผู้ชม ใช้แค่สายยาง พี วี ซี อ่ะ ดูดเป็นการลักน้ำแล้วก็ดูดไปที่พื้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เขาไม่ได้มีเศษอาหารเยอะอยู่แล้วล่ะปลาหางนกยูงนะแต่ถ้าเกิดผู้ชมปล่อยปละละเลยมากๆ มันก็ สะสมจนเยอะได้เหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังที่สองก็คือเวลาที่เราปล่อยให้น้องผสมกันเองในอ่างนานๆไปเนี่ย เราจะต้องมีการเอาพ่อแม่ปลาจากแหล่งอื่นมาผสมบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาผสมกันเองในคอกเดียวกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆวนเวียนเชื้อสายเขาวนๆกันอยู่เนี้ย น้องจะไม่สวยนะครับ ถ้าเป็นคนก็อาจจะเป็นเอ๋ออะไรเงี้ยใช่ไหมที่เรารู้กันว่าเครือญาติแต่งงานกันก็จะออกมามีโอกาสเป็นเอ๋อสูงนะครับ แต่ถ้าปลาเนี่ย ถ้าผสมกันเองซ้ำๆมันก็จะไม่สวย เราต้องเอาพ่อแม่ มาสลับบ้างนะครับ เอาปลาบ่อนี้ไปสลับบ่ออื่น เอาปลาบ่ออื่นมาสลับบ่อนี้บ้างนะครับ หรือซื้อมาเติมบ้าง ซึ่งตอนนี้ ปลาหางนกยูงตัวหนึ่งมัน ห้าบาทผู้ชม ผู้ชมซื้อตัวผู้มาสี่ตัว ก็ยี่สิบ แล้วซื้อตัวแม่มาอีก ซื้อตัวเมียมาอีกสี่ตัว ก็อีกยี่สิบ รวมกันผู้ชมซื้อไปแปดตัว สี่สิบบาท สี่สิบบาทเนี่ย เอามาลงเนี่ย แป๊บๆนะผู้ชม เต็มอ่างนะครับ เต็มอ่างจนต้องตักไปแบ่งข้างบ้านเอาไปให้เพื่อน หรือบางคนขาย จนมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ เพราะว่าเขาขยันออกลูกมากนะครับ แต่ข้อควรระวังคือ ถ้าเป็นปลาหางนกยูงที่เป็นปลาเกตนะผู้ชมนะ ปลาเกตคือปลาที่มันหางมันเยอะๆ ครีบมันเยอะๆ สีมันจัดๆ ราคาแพงๆอ่ะ พวกนั้นน่ะ เขาจะโดนเลี้ยงมาแบบต้องใช้ออกซิเจนฟูฟู ฟูฟูคือเยอะๆ ดังนั้น ถ้าเป็นปลาเกรดผู้ชมจะต้องใส่ออกซิเจนด้วย เปิดออกซิเจนให้น้องด้วย เพื่อให้ปลาเขามีชีวิตรอดนะครับ แล้วค่อยๆลดออกซิเจน ลดออกซิเจนเบาลงเบาลงจนสุดท้ายไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ อันนี้คือปลาเกรดนะ ส่วน ถ้าเป็นปลาเลี้ยงเล่นแบบนี้การเลี้ยงแค่นี้เขาอยู่ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ และออกลูกเยอะแยะมากมายผู้ชมดูดิ เดี๋ยวสักพักเนี่ย ไม่มีที่ไว้แล้วนะ แล้วพักต้องแยกอ่างแล้วนะผู้ชม มันเยอะโพด เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะใส่เป็นระบบกรองให้ดู ปลาหางนกยูงเนี่ยเราใส่ระบบกรองได้ไหม ใส่ถังกรองนอกได้ไหม แล้วใช้กับโซลาร์เซลล์ได้หรือเปล่านะครับ ผมสั่งอุปกรณ์มาแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูนะ ยังไงผมฝากกดไลค์คลิปไว้เลยนะครับ กดไลค์คลิปไว้จึกนึง แล้วก็กด sub ช่องไว้เลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการเลี้ยงปลาอะไรแบบนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ เอาน้องไปไหนหมดแล้ว สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ บ๊ายบาย